สวัสดีครับพบกับผมครุฑธาเทพไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงของท่านที่เกิดในวันพุธช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง สอง เมษายนนะครับ สองห้าหกหก เนาะ สัปดาห์นี้ก็เริ่มเปลี่ยนศักราชเข้าหน้าร้อนนะครับ เข้าเดือนเมษา สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับที่จะพูดไปสิ่งไหนดีก็รับไว้นะครับสิ่งไหนไม่ดีก็ฟังเป็น guideline นะครับ ยังไงก็ผมจะพูดไปตามไพ่อยู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับสิ่งหนึ่งนะ พูดสิ่งที่ต้องระวังก่อนนะครับหลักๆเลยนะ อพอขึ้นลักษณะนี้นะครับเดวิลห้าไม้เท้าเนี่ย มักจะมีเรื่องวุ่นวายนะครับเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือเรื่องของอ่าคนนะครับบุคคลที่สามเนี่ยหรือว่าคนรอบข้างเนี่ย มักจะนำพาเรื่องอ่าความยุ่งวุ่นวายหรือนำพาเรื่องของความเดือดร้อนมาให้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยก็ต้องอสแกนคนสักหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งใดก็แล้วแต่เหมือนกับว่าเวลาคนมาขอความช่วยเหลือนะ ถ้าไพ่ลักษณะนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะถ้ามาขอหยิบยืมเงินอันนี้อย่าไปให้นะ อาจจะใจดำสักหน่อยแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับถ้าไพ่ลักษณะนี้นะครับคือ คุณปล่อยให้เขาคนยืมเงินไปเนี่ยไม่ได้คืนนะไพ่ลักษณะนี้นะครับเจอมาทุกเคสเลยไพ่ขึ้นแบบนี้นะครับไม่ได้คืนนะครับเพราะฉะนั้นหากมีคนมาขอความช่วยเหลืออ่ามาขอความช่วยเหลือนะครับสัปดาห์นี้ให้พิจารณาให้หนักนะเพราะว่า มันมักจะนำความเดือดร้อนมาตามหลังนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ <coughs> อ่าพอดวงขึ้นเดวิลเนาะอ่าเรื่องของการไปแบบสถานที่อโคจรนะครับสถานที่ที่คนพลุกพล่านสถานที่ที่มันอ่ามันมีความเสี่ยงนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าลักษณะนี้มันมักจะมีคนนำพาความเดือดร้อนมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่าดูหน้าดูหลังด้วยเนาะอืมไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสุ่มเสี่ยงมากนะครับ อ่าสิ่งหนึ่งที่จะดีนะครับหรือว่าที่จะเสริมได้ก็คือ มันจะไปเด่นกับพวกอ่าคนขาย อ่า <coughs> เหมือนว่าเจ้ามือหวยเจ้ามือหุ้นอะไรแบบนี้นะครับอ่าสิ่งนี้จะไปเด่นกับคนกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็คนที่ขายแบบ อ่าเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มของมึนเมาของอะไรแบบนี้นะครับอันนี้จะเด่นกับกลุ่มนี้นะ อ่ากลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเด่นนะครับแล้วก็สามารถทำเงินได้ดีในสัปดาห์นี้นะครับ อ่าส่วนเรื่องต่างๆที่บอกไปเนาะเรื่องของ สุขภาพด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเรื่องของช่วงล่างนะครับช่วงท้องช่วงกระเพาะปัสสาวะช่วงอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับสิ่งที่จะเสริมนะครับหรือว่ามันพอจะแก้เคล็ดได้อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะ การถวาย ถวายหลอดไฟถวายส่องแสงที่มันส่องสว่างแสงสว่างหรือว่าบริจาคค่าน้ำค่าไฟช่วยวัดช่วยวานะครับหรือว่าบริจาคให้ตาม ที่เขาเรียกว่าอะไรมูลนิธิหรือว่าอะไรที่ช่วยเหลือคนนะครับเกี่ยวกับน้ำไหลไฟสว่างอะไรแบบเนี้ยหรือว่าถ้าใครมีโอกาสก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับแต่เท่าที่แนะนำมาหลายๆคนก็เหมือนกับดีขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคนที่เกิดในวันพุธสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของคนเข้ามาหาเนี่ยมักจะนำพาเรื่องเดือดร้อนแล้วก็เรื่องอที่ไม่ค่อยดีเข้ามาให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสแกนนิดนึงนะคนที่เกิดวันพุธนะครับสัปดาห์นี้ อันในส่วนของเรื่องความรักเนี่ยมักจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ เรื่องวุ่นวายเรื่อง มันมันไม่ใช่ดวงรายบุคคลอะถ้าเป็นดวงรายบุคคลเนี่ย ผมทำนายได้เลยว่าอาจจะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่อันนี้ก็ พยายามนะครับมันเป็นดวงภาพรวมก็ใช้วิจารณญาณนะครับก็สิ่งไหนดีก็รับไว้สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ฟังเป็นไกด์ไลน์นะครับฟังฟังหูไว้หูนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ